เคยลองสังเกตเสื้อผ้าที่ใส่กันอยู่ทุกวันไหมครับว่า เอ๊ะ เบื้องหลังไอ้ผ้าธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นเนี่ย มันมีเรื่องราวที่โห น่าทึ่งซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดมากๆเลยนะครับ ใช่เลยครับ คำถามนี้แหละที่จะพาเราออกเดินทางไปด้วยกัน คือเราจะย้อนอดีตไปดูเรื่องราวหลายพันปีเลยนะ แล้วก็จะมองไปข้างหน้าสู่อนาคตของวงการสิ่งทอ ที่บอกได้คำเดียวเลยว่า โอ้โห น่าตื่นเต้นสุดๆ คือต้องบอกว่าทุกๆ เส้นใยทุกสีสันที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์เลย คือมันบันทึกเรื่องราวของวัฒนธรรม ของเทคโนโลยี แล้วก็ความสร้างสรรค์ของมนุษย์เราเอาไว้ เอาละครับ เราจะมาลองแกะรอยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในผืนผ้าไปพร้อมๆ กันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเส้นด้ายครับผม เราจะไปดูกันว่าจากเส้นใยในยุคโบราณเนี่ย มันเดินทางมาสู่เส้นใยแห่งโลกอนาคตได้ยังไง เชื่อไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้เส้นใยจากพืชกันมาตั้งแต่ยุคหินเลยนะ ก่อนจะค่อยๆ พัฒนามาเป็นฝ้ายเป็นขนสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกคือ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังก้าวไปอีกขั้นแล้วครับ คือเราสามารถสร้างเส้นใยจากเปลือกทุเรียนที่เหลือทิ้ง หรือแม้กระทั่งขวดพลาสติกรีไซเคิล ทั้งหมดนี้มันกลายเป็นนวัตกรรมสิ่งทอแห่งอนาคตไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ กว่าไอ้เจ้าปุยฝ้ายสีขาวๆ นุ่มๆ เนี่ย จะกลายมาเป็นเส้นด้ายให้เราเอาไปทอผ้าได้อะโอ้โห มันต้องผ่านหลายขั้นตอนมากเลยนะ ทั้งการทำความสะอาด การใช้เครื่องหีบเพื่อแยกเมล็ดออก และสุดท้ายก็คือการดีดให้มันฟูฟ่องขึ้นมา พร้อมที่จะเอาไปปั่น ซึ่งกระบวนการพวกนี้นะครับ มันคือหัวใจสำคัญที่แทบจะไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เอาละครับ พอเราได้เส้นด้ายมาแล้วใช่ไหม สเต็ปต่อไปก็คือ เติมสีสันให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา แต่ก่อนที่เราจะมีสีเคมีเยอะแยะแบบทุกวันนี้เนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่าคนในอดีตเขาระบายสีโลกของเขาด้วยจานสีจากธรรมชาติกันยังไง น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน คือการตามหาสีสันที่มันสดใสแล้วก็ติดทนนานเนี่ยนะ มันเป็นภารกิจของมนุษย์เรามานานมากแล้วครับ โดยเฉพาะสีที่เป็นราชาแห่งสีอย่างสีแดงเนี่ยแหละ ลองคิดดูนะ ย้อนไปตั้ง 3,000 ปีก่อนคริสตกาล ก็มีการใช้รากของต้นแมดเดอร์ย้อมผ้ากันแล้วในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะ มันเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 16 ครับ ตอนที่ชาวยุโรปไปเจอกับสีแดงจากแมลงโคชินิลในโลกใหม่ โอ้โห อันนี้คือเปลี่ยนเกมไปเลย ก่อนที่ในที่สุดสีย้อมสังเคราะห์จะถือกำเนิดขึ้นมาในศตวรรษที่ 19 นั่นเองครับ แต่เรื่องที่มันพีคที่สุดของเจ้าสีแดงนี่ก็คือ ชาวสเปนเนี่ยเขารู้ดีเลยว่าสีแดงจากแมลงโคชินิลมันสุดยอดขนาดไหน แล้วเขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขาเก็บแหล่งที่มาของมันเป็นความลับสุดยอด ปิดเงียบไปจนถึงศตวรรษที่ 18 เลยนะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะมันไม่ใช่แค่สีไงครับ แต่มันคือขุมทรัพย์ คืออำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจแบบมหาศาลเลย แล้วทำไมต้องเก็บเป็นความลับขนาดนั้น คำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็เพราะว่าสีจากโคชินิลเนี่ย มันให้ความเข้มข้นของสีแดง มากกว่าสีย้อมที่ดีที่สุดในโลกเก่าถึง 10 เท่า ฟังไม่ผิดครับ 10 เท่า โอ้โห แบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผ้าสีแดงสดๆ ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจของราชวงศ์ที่ใครๆก็อยากจะครอบครอง โอเคครับ ตอนนี้เรามีเส้นด้ายแล้ว มีสีย้อมสวยๆแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วมันจะกลายเป็นผืนผ้าที่เราใช้กันอยู่ได้ยังไง เอาล่ะครับ ส่วนนี้แหละครับที่จะพาเราไปดูเรื่องของเทคโนโลยีในการทอผ้ากัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องเครื่องทอผ้าเนี่ยนะฮะ มีคอนเซปต์หนึ่งที่เราต้องเข้าใจกันก่อน นั่นคือวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมครับ มันคืออะไร คือลองนึกภาพตามนะครับว่าเทคโนโลยีอย่างเครื่องทอผ้าเนี่ย มันก็คล้ายๆกับต้นไม้ของครอบครัวเราเลย มันไม่ได้แบบปิ้ง แล้วถูกประดิษฐ์ขึ้นมาสมบูรณ์แบบในครั้งเดียว ไม่ใช่เลยครับ แต่มันค่อยๆโต แตกกิ่งก้านสาขาออกไป ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอื่นๆบ้าง แล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆ ตามยุคตามสมัย ดังนั้นวิวัฒนาการของเครื่องทอผ้าเนี่ยมันเลยไม่ได้เป็นเส้นตรงเป๊ะๆนะครับ บางทีมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนทีละนิดๆ บางทีก็เกิดจากการที่ วัฒนธรรมหนึ่งไปเห็นไอเดียของอีกวัฒนธรรมแล้วก็แบบ เฮ้ย เจ๋งดี เอามาผสมกันดีกว่า บางช่วงก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นแบบพรวดพราดเลย และที่น่าสนใจมากๆก็คือ เครื่องทอผ้าแบบบ้านๆกับแบบที่ซับซ้อนสุดๆ ในยุคนั้นๆเนี่ย มันสามารถอยู่ร่วมกันได้เฉยเลย มีตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยครับ เจ้าฟืมเนี่ย หรือไออุปกรณ์ที่หน้าตาคล้ายๆ หวีเนี่ยแหละครับ เดิมทีนะ มันมาจากเครื่องทอผ้าแบบมีโครงที่มันซับซ้อนมากๆ แต่ช่างทอสมัยก่อนเนี่ยเขาฉลาดครับ เขาก็เลยหยิบยืมไอเดียนี้มา แล้วเอามาปรับใช้กับเครื่องทอผ้าแบบง่ายๆ ของตัวเอง เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ทอผ้าไหมที่ตอนนั้นกำลังฮิตในตลาดสุดๆ ได้ดีขึ้นไงครับ เห็นไหมครับว่าการผสมผสานทางเทคโนโลยีแบบนี้แบบที่มันเกิดขึ้นตลอดในประวัติศาสตร์เลย ทีนี้พอเราได้ผืนผ้ามาแล้ว มันไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เอาไว้นุ่งห่มกันร้อนกันหนาวนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นเลย แต่มันคือภาษาอย่างหนึ่งเลยครับ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารได้ ตั้งแต่เรื่องของสถานะทางสังคม อัตลักษณ์ของกลุ่มคน ไปจนถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณเลยทีเดียว ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ แค่มองเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็รู้เลยว่าใครเป็นใครง่ายมากๆเลย อย่างในยุคกลางของยุโรป ถ้าเห็นใครใส่ผ้าไหมแวววาวสีม่วงราคาแพงๆนะ ฟันธงได้เลยว่าเป็นชนชั้นสูง ในขณะที่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็จะใส่ผ้าขนสัตว์หยาบๆหรือผ้าลินินที่ย้อมสีจากธรรมชาติแบบเรียบง่ายนั่นเองครับ แต่ความหมายของผ้ามันลึกซึ้งกว่าเรื่องฐานะเยอะเลยครับ มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ จากคุณแอนเจลินา อัสบาวอกซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อช่างทอชาวมายา ท่านเคยกล่าวไว้นะครับว่า ในเสื้อผ้าของเรามีองค์ประกอบที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณ โอ้โหคำพูดนี้คำเดียวเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่าสำหรับบางวัฒนธรรม สิ่งทอมันไม่ใช่แค่ของใช้ แต่มันคือมรดกที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของพวกเขาเลยจริง ๆ แล้วคำพูดนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆ และเป็นประเด็นใหญ่ในยุคของเราเลยครับว่า แล้วใครล่ะที่เป็นเจ้าของลวดลายอันศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนเรื่องการฉากฉวยทางวัฒนธรรม ที่เราจะเห็นว่ามีแบรนด์แฟชั่นใหญ่ ๆ เอางานของชนพื้นเมืองไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วมันก็กลายเป็นข้อถกเถียงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ที่ยังคงเป็นเรื่องใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เอาละครับ จากเรื่องราวในอดีตที่เข้มข้นมากๆ ตอนนี้เราจะพาทุกคนก้าวไปข้างหน้ากันบ้าง ไปดูกันว่าไอ้เจ้าหัตถกรรมโบราณที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันกำลังจะถูกพลิกโฉมไปอย่างสิ้นเชิงได้ยังไง ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเทรนด์เรื่องความยั่งยืนที่กำลังมาแรงมากๆทั่วโลก คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยเขาไม่ได้แข่งกันที่ว่าใครมีแรงงานเยอะกว่ากันอีกต่อไปแล้ว จบยุคนั้นไปแล้วครับ ตอนนี้เขาแข่งกันที่ว่าใครมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ล้ำกว่ากัน ใครเจ๋งกว่ากันในเรื่องนี้ แล้วถ้าเราไปดูจากข้อมูลสิทธิบัตรนะ จะเห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับว่า ผู้นำด้านนวัตกรรมสิ่งทอในปัจจุบันเนี่ยก็คือจีนสหรัฐอเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่น สามยักษ์ใหญ่นี่แหละครับที่กำลังแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ออกมาตลอดเวลาเลย แต่มีประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ นั่นก็คือประเทศไทยของเรานี่เอง คือถึงแม้ว่าจำนวนสิทธิบัตรโดยรวมของเราจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เรามีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่องมากกว่า 100%ต่อปี โอ้โห นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะ ที่แสดงให้เห็นว่าเรามีศักยภาพเต็มเปี่ยม ที่จะก้าวขึ้นไปเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมสิ่งทอของภูมิภาคได้เลยในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วอนาคตของเสื้อผ้าที่เราจะใส่กันล่ะ หน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะ เสื้อที่ไม่ต้องซักเลย เพราะมันเคลือบด้วยนาโนเทคโนโลยี จนกันน้ำกันเปื้อนกันหมด เสื้อที่ทำมาจากเส้นใยเปลือกทุเรียน หรือเสื้อผ้าที่เราสามารถสั่งพิมพ์จากเครื่องพิมพ์สามมิติ ให้มันพอดีกับตัวเราเป๊ะๆเลยนะ หรือแม้แต่โรงงานที่ใช้หุ่นยนต์กับ AI ผลิตเสื้อผ้าที่ซับซ้อนมากๆได้อย่างแม่นยำ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องในหนังอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในปัจจุบันครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ คือการเดินทางอันน่าทึ่งของผืนผ้า จากเส้นใยเล็กๆ ในยุคหิน สู่เทคโนโลยีสุดล้ำในโลกอนาคตคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ ครั้งต่อไปที่หยิบเสื้อผ้าขึ้นมาใส่ จะลองมองหาเรื่องราวอะไร ที่มันถูกถักทอซ่อนอยู่ในผืนผ้านั้นบ้างครับ